ยายโกนยังน่ะ
ไปปลูกไปเนี่ยคุ มาหดทยายได้อบัดนี้เด้อ ปะกอน
ปลูกต้นบักกอนะครับ บรรยากาศรอบๆไห่เรา
โอ้ฝนตกเป็นสลักเอาเว้ยเนี่ย มีหอดมือเลี้ยงยังติดตกอ่ะ
ตกพ่นหมดขนไข่ปะเนี่ย นี่ต้นบักทั่วนะครับเด้อ อ้าวแม่บักทั่วบ่เงยยาย ฮะ ยายแม่บักทั่วบ่ซุ่มเนี่ย
ทั่วนี้บ่
บักแป๊บหรือบักหยังซะ
ใส่
เนี่ย
จัก ก็เห็นหน่วยย้ายก็ได้เพื่อปลูกปักแปบไว้นี่
เราจะไปดู รอบๆแล้วจะไปหาน้องไผ่ บักไผ่นอนหลับแล้วครับ เฮ้อ เดี๋ยวเอาน้ำไปหดให้ยายก่อนนะครับบ๊ายบาย ขณะนี้นะครับมดกำลังขนไข่ครับว้า เลี้ยงฝนตกแท้ๆ เลี้ยงฝนตกแท้ๆครับว่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่เหรอ
สิบหรือ
บอวันศุกร์ที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปลูกต้นบักนาว ที่ไร่นะครับยายลองปลูกต้นบักนาว นี้วันศุกร์ที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พายายลองมาให้นะครับ เฮ็ดหยัง
ยาว มายัง พักหนูย้ายสิ ให้พ่อบุกแดง
มาเบิ่งบักแตง บักแตงโมเขาปลูกไว้จะโดนแล้วครับบักแตงโมเนาะ บักแตงอันนั้นเขาเกิดบ่บักแตง แตงหยังคือแตงไทยติ
เป็นหน่วยแล้วนั่นหน่วยหนึง ใส่ปุ๋ยฝนมักได้กินคนเดียว
บักแตงไทยเขาเป็นหน่วยแล้วเนาะครับเนาะ
สองอุ้ม จะได้กินอุ้มมันนะสองละ สามอุ้ม เดี๋ยวจะไม่ปุ๋ยแตกเลยโอ้ กินไปไหนบ้างมะกอ
เดี๋ยวย้ายเลี้ยงเลี้ยงแล้วมาเบิ่งไหม
ใส่
เพีย
เอามันเนื้อเป็นเนื้อจะเหอะล่ะ ง่ายๆบ่
เขาก็ปลูกหลายเดือนเลยเลย บ่ใหญ่ดอก ได้บ่เอาบ่
เอาไปเกียงเช็ดหัวโลด
เอาคือบ่เอาไปให้กินเล่น
มันพ่อเป่าถูกเน่าตาย ก็จับเสียงไว้ด้วยนะเอาวางจับเสียงไว้เออ
เนี่ยเนี่ย เบิ่ง
โอ้ยตายซ้ำขีดซ้ำเคี้ย โอ้ย ที่ไม่เห็นดูแค่ยากเนาะ เบิ่งไว้ลูกป่องดู
ได้
เรียกกาดปาดเนาะใส่ปุ๋ยน้ำน้ำดีแท้น้ำไรเนาะน้ำสีน้ำเนาะเอา
ได้ได้ได้
ขอบคุณของลูกป่อง
ปักแตงเอาใส่กระคูนะ
มาจะเข้าไปไปเนี่ย
โอ้
หาเลย ไม่แกงเกิดมันอีกว่ะ แม่นบ่
ไหน
ตอนน่ะลาแม่นบ่
นี่บักแตงกวาหรือแตงแตงแตงไทยติ
สามสี่อุ้มพอแล้วไป
อันนี้เอิ้นว่าแตงไทยเนาะยายแม่นบ่ ฮะ
เออ
แตงไทย
เออแตงไทย มีด้วยเดียวมันก็งามเนาะ
มันบ่ทันได้ออกซื่อๆละ
ปัดฝุ่นมันก็แตกงามปานได้
พ่อมาฉีดยาเด้อพ่อแม่นไม่พูดน่ะ
แม่นบ่
แม่นแม่นอยู่แม่นแล้วรถอีแต๊กเขาอยู่พ่อ
พ่อแล้วไอ้แจ๊คแม่นบ่
แม่น
ยาเล่าให้ฟัง ประมันมาให้ยายแบบนี้ล่ะ ลองนี้จะมีมีมีกี่อันกันล่ะ ลำไยเนี่ยดูดู
ตอนนี้ยายลองกำลังก่นปลูกมันนะครับมันอย่างยายมันแก้วแต่
มัน เสียไง
มันตีนเสียใหญ่ ปลูกแล้วเด้อ
ปลูกแล้ว
นี่นะครับมันมันเป็นอย่างที่เนาะมัน เหี่ยวเอามาปลูก ยายลองกำลังปลูกมันตีนเสียนะครับ ยายลองกำลังปลูกมันตีนเสีย เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักม่วงกันนะครับ ผมจะมาพามาเก็บผักม่วงเนาะ พุ่นล่ะเบิ่งดูเบิ่งดูผักม่วงมะม่วง เราจะเก็บไปไว้บ้านไว้จะกินนะครับ ระวังยางมาเด้อผู้ใดมาเอาผักม่วงอะไรพอย่อยปกๆถือปากมาเปียย้อนอยู่เด้อน่ะ เอาไปให้บักเอ็มฮะบ่ค่อยอยากดอกย่านเจ็บท้อง
ไหนล่ะผลเล็กๆบอกว่ามีสารไม่เป็นหลาเท่า
โอ้เราเอามาสามอันหัวผัวยายเจ้าบ่เห็นน่ะ
ไหนเท่มัน มันเป็นยังไงล่ะ
เอ้า เห็นบ่
บ่ โอ้
อ๋อ แต่คือเทสสามหัวจวดเลยล่ะ แม่นเจ้าขวดไปทั่วแล้วบ่
อ๋อก็ไม่ได้มาสิ ต้องใส่ให้แม่ต้องหัวเดียวหรอกไป มันอ่อนด้วยนั่น มันนี้ดอกมันเกิดจะมันนี่ละไป อ่อน
เอาบักม่วงก่อน เดี๋ยวยายยาย เนี่ย
โอ้มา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 
มันอย่างก็ มันอ่อน
มันอ่อน
เป็นยังไงมันอ่อน
จะเป็นปิ้งเป็นห้าตัว
มันอ่อนว่าซ่านหาว่าสั่น โอ้ผมง่วงเสียต่อยเลยนะ
มันอ่อน
พ่อกำลังฉีดยาอ้อยนะครับโอ้ฉีดฉีดยาฆ่าหญ้าป่ะ แวบแวบ ต่อยเอารถแล้วผมม่วงก็ได้ อือฮึเนี่ย อือ พอแล้วละสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วยหกหน่วยก็ว่าไป พูดล่ะพี่น้อง บักพริกบักเขียเขียเก็บไว้ตั้งแต่ก่อนมาแล้วไม่ได้ถ่าย ไม่เป็นหยังดอก
แม่สาวต้อยเหรอ
พอแล้วย้ายหลายๆแล้ว
เหนื่อยบ่
เหยียบพออยู่ป่ะ
ไปกินนี้กันได้เยอะสุดเลย แต่กับปีนี้เลิศได้ลาบัดนี้คือมันเลิศ
เย็บป่ะ
บอกแม่พี่เลิศอ่อนๆค่ะ เออพอแล้วเขาจะพี่เลิศไป เลิศไป
ขณะนี้เก็บบักอีเลิศซานเอาไปใส่อ้อมเขียด เลิศแล้วนะเลิศเลิศ ผักอีเลิศ นะครับ มาให้มานาก็ได้แนวอยู่แนวกินจังซี่ด้วย อยู่บ้านซื้อบ่ได้เหรอไม่ได้เสียเงิน คิดยากสิไปอยู่หอเด้ ได้มีแต่ซื้อ เอาหลายบ่ละยาย เบิ่งดูเนี่ยท่านี่พอบ่
เออใส่คู่ไป ใส่อ้อมเขียด อ้อมกบ
ใส่อ้อมเขียดอ้อมกบ
มีบ่
มีหยัง เนี่ยเยี่ยมแม่นรถละ
ได้หดอันนี้
มีอยู่ยาย
ฮะ
มีอยู่
เอาย่าไปใส่กระเหือ
ลำไย
ถุงปุ๋ยอะไร
ทุ่งปุยยัง
ถุงปุ๋ยอ่ะ ย่าไปใส่ละเหือ โอ้โห
เอาไปใส่ละหื้อสั่นลงหน้าลงนัง เอาบักไผ่ไปไหนเหรอ บักไผ่มันไปน้ำพ่อดีป่ะ พ่อเอายามาขีดอันหญ้าขยะยาขยะ มาขีดหญ้า อือหือนะ ผิดหวัง ทั้งน้ำตาพังยังกินข้าวแซ่บ เอาเขาเฮ็ดแต่โดดเลยยาย อันนั้นพ่อนะครับ นี่คือผักขาที่เขาเก็บแล้วเนาะ ได้ได้หลายผมมาตัดตั้งแต่เมื่อนั้น แต่โดนแล้ว ยายเอาปุ๋ยใส่ผักว่ะ หาย มีหน่วยบ่ บักไฟ
โอ้มันแก่มันโลนเบิดแล้วเป็นคนกินหลาย
อิหยัง
โยมอ่ะ
โอ้ยล่ะปลูกไว้เด้อน่ะยาย
ดกบอกว่าก็อยากปลูกเนาะโอ
ดกอยู่พ่อ้ ตายพ่อ ตึกว่าที่บ่เกิดเนาะปลูกเล่นๆเอาเบี้ยบ้านเฮาแล้วมาปลูกอะ บักไฟหน่วยบักยายพ่อ เห็นบ่ พี่น้อง ป้องไป
ปีนานี่
เห็นบ่ยายเบิ่งดูบ่
ใส่ล่ะ
เย็นน่ะ ก็เห็นบ่
โอ้
ทางใต้ก็มีบ่ดกดอกเนี่ย
มันปลาดุกมันหล่นมันจะก้างมันว่าผมจะก้างว่าผมยังไม่เห็นมันผมจะก้าง
บ่มันเป็นจังซี่เองเด้อมันหัวก็
ลองเอาถ่ายรูปไปลงไปมาไฟ
อืม เห็นบ่
เห็น
เนี่ยตอนนั้นเห็นไหมเนี่ย
เห็นมันเคี้ยเนี่ยจะเดี๋ยวตัดเคี้ยเนี่ยเนี่ยตัดนี้เป็นหน่วยให้ก่อน
เคลียร์อย่างวุ่นน่ะอย่าฟ้าไปต้องมัน
เคี้ยจุดหมายมันจะห่วงปีนั้นว่าเป็นเบิดหรืองามคงสี่สี่ เป็นน้ำล้ามเป็นก็โอ้เป็นหลายยุคเป็นนาเนาะ ไป
บักยมพวก
คนละค่างัดค่าจักหน่อยไป
ยมบักยมปลูกไว้เด้ยายเขียวเสวยแม่ผู้ใดว่าบ่มีพวกดกอยู่นั่นเนี่ย
โยมอ่ะ
บักอันบ่บักม่วง
ใส่
เนี่ย
เออมาหาเล่นกิน
พวก
จักหน่อย
หนึ่งสองสาม สี่
ห้าหาหาอีกรุ่นนี้จ้ะ
ห้าหกเจ็ด แปด
เออ
พวกกายสิบอยู่ละ หาบ่เห็นเออ
พอได้หาไปกิน
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดพวกอีกอะพวก
เออพอได้กินอยู่
หอยต้องแจ้งอยู่เนี่ย
อ่ะ ให้ลูกโยมเด็กดู ให้ลูกโยมไปโอ้โยมกับดกหลายแบบโยมเสียนได้กินอยู่นี่ละ
พ่อกำลังฉีดยาอ้อยเด้อพ่อ
เอาอยู่เนี่ยเอา
พ่อกำลังฉีดยาอ้อยอยู่นะครับ
เอาที่มันตลาดเขามาขายกัน
ได้ เมืองก่อน
ล้างมือก่อน
ฝั่งนี้คือบ่เห็นเหรอเดี๋ยวอันนี้ก็มีอยู่ยายมีอยู่
ไม่ไม่บอก
มีอยู่ ได้ละ โอ้ บ่ค่อยมีว่าฟังเนี่ย นี่คือบักกอ ที่ยายลองปลูกเมื่อกี้นะครับ ผักสวนครัวเนาะ บ๊ายบาย เขาที่ไปกลนคาครับแล้วก็ที่ไปบ้านเนาะ เพิ่มบอกไพ่ปะนอนหลับสบายหลายมึงอะ ไฮ ว้าว กักหลายด้วยกันเห็นกล้องบ่อยากอายหลาย เขาจะมากลนคา นะครับ อ้าวคือบ่ออกเนาะ อ่ะเท่านี้ก่อนนะครับกลนค่าก่อนบอกไพ่กินข้าวบอกไพ่กินข้าว เสียงแห่ผ้าป่าบ้านโนนโจด
แซ่ปลอดภัย แซ่กับเจ้าไปอยู่เสียงนาเขาอยู่นี่แล้วเป่าของอยู่นี่เด้อ ไปหลับไปไปพามันกินมันอยู่นี่ละไปปอกเสียงนานี่ละไป